ตายไปจะรู้ได้อย่างไรว่าตกนรกไปสวรรค์ก็ต้องตายแล้วถึงจะรู้นะ ถ้าตายเมื่อไหร่มันจะสามารถพยากรณ์ได้แล้ว คนที่มีจุตูปปาตญาณเนี่ยคือมีญาณหยั่งรู้ได้ว่าไอ้คนเนี้ยตายยังไง หรือมีญาณพิเศษในการหยั่งรู้การการเกิดการตายของสัตว์ถ้าเขาสามารถรู้ได้เนี่ยเวลาเขาไปเห็นเขาก็จะรู้ว่าคนเนี้ยตายจากมนุษย์ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานตายจากสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นเทวดาตายจากเทวดาไปเกิดเป็นมนุษย์ตายจากมนุษย์ไปเกิดเป็นเปรตเขาจะรู้หมดอย่างเงี้ย ดังนั้นเราไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าไปไหนแต่เราสามารถประมาณกรรมหรือการกระทำของตัวเองได้เหมือนเราตั้งใจอ่านหนังสือเราจะรู้ไหมว่าตัวเองจะสอบติดหรือสอบไม่ติด ไม่รู้จนกว่าเราจะสอบแล้วผลคะแนนมันออกมาเราถึงจะรู้ว่ามันติดหรือไม่ติดถูกต้องป่ะเพราะเราต้องไปนั่งลุ้นเอา เช่นเดียวกับความตายเราต้องตายแล้วไงแล้วผลมันถึงจะออกมาได้จิตสุดท้ายก่อนตายเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดบวกกับความลาดเอียงเทเอียงในตลอดสังสารวัฏอันยาวนาน ว่าเราเนี่ยสร้างเหตุปัจจัยตัวไหนน้ำหนักมากกว่ากัน